จะเล่าให้ฟังนะ เรื่องรถที่เร็วที่สุดในโลกเนี่ย มันไม่ได้มีคำตอบเดียวซะด้วยสิ คนส่วนใหญ่เวลาได้ยินคำว่า รถเร็วสุด ก็จะคิดถึง Bugatti Chiron ใช่ครับ มันเคยทำสถิติทะลุ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการทดลองในสนามปิดเท่านั้นนะ ส่วนรถที่ถือว่ามีสถิติบนถนนจริง ๆ ตอนนี้ ก็คือ S S C ตัวทาร่า เจ้านี่กดไปได้สูงสุดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรไว แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบ เพราะ Koenigsegg Jesko Absolut ออกมาคุยว่ารถมันออกแบบมาให้วิ่งได้ถึง ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังไม่มีใครกล้าขับโชว์จริง ๆ เพราะงั้น ทุกวันนี้เวลาใครถามว่ารถอะไรเร็วที่สุดในโลก คำตอบมันก็เลยขึ้นอยู่กับว่า จะเอาเร็วสุดที่เคลม หรือเร็วสุดที่มีการทดสอบจริงบนถนน แต่เอาตรงๆนะ คนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย ขับรถเกิน ร้อยยี่สิบ บนมอเตอร์เวย์ ก็โดนตำรวจเรียกแล้วอะเพราะงั้นเรื่องพวกนี้ฟังไว้เอามันก็พอ อยากรู้เรื่องอะไรอีก บอกมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง